ดีค่ะทุกคนอยู่กับ LisaWay นะคะ วันนี้แอดกิฟปฏิบัติการค่ะ นี่เป็น spy สายลับเหมือนน้องลิสเลยนะคะ ยึดเพจแอดโป้ยมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะวันนี้จะมาเล่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกแล้วนะ กับสถิติที่น่าสนใจของ Priceless นะคะ คือเพลงนี้เนี่ยปล่อยออกมาหลายวันแล้ว แต่ว่ากระแสนี่ยังแรงอยู่นะ วันนี้แอดก็เพิ่งทำเป็นแบบช็อตไปเนาะว่าพี่ที่เป็น Stunt Woman ของน้องนะคะ เก่งมากเลย แล้วเอ็นดูมากต้องมาแต่งแบบเซ็กซี่บูแทนน้องนะคะ คือเพลงนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงยอด Spotify Global เนาะเปิดตัวที่อันดับนะคะ #31 นะคะ อันดับที่ 31 ด้วยยอด stream 2.48 ล้านครั้ง อันนี้แค่วันแรกนะ ยังไม่รวมวันอื่นๆอีก ส่วน YouTube เนี่ยมียอดชมเกิน 5 ล้านครั้งนะคะ
เป็นไร
ภายใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะ และแน่นอนว่า iTunes Worldwide นะคะ ติดอันดับสูงสุดในหลายประเทศ รวมถึงอันดับหนึ่งเท่านั้นนะจ๊ะ
หรือมันเหม็นน้ำมันที่แปะทา
นะไทยแลนด์ดินแดนลิซ่านะคะ
ใช่ปะ เป็นไปได้ปะ
แล้วก็ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งชาร์ตที่น่าสนใจก็คือ
ไม่ได้ทำ
US Pop Radio นั่นเองค่ะ ก็เปิดตัวด้วยการออกอากาศนะคะถึง 500 ครั้งเนาะในช่วงของวันแรกแล้วก็มีคนฟังนะคะถึง 1.64 ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถามว่าสถิติตรงนี้มันอาจจะธรรมดาเกินไปนะ แอดก็เลยจะเจาะให้ฟังนะคะว่าการที่เพลงนี้นะคะของน้องลิสและคุณอดัมเนี่ยได้เปิดใน US Pop Radio เนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าใครทำเพลงใหม่ออกมา แล้วจะได้เปิดนะจ๊ะ บอกเลยว่าต้องอาศัยทั้งกลยุทธ์แล้วก็อิทธิพลมากๆเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งวิธีการที่เพลงจะถูกเลื่อนเข้า US Pop Radio นะคะ ก็คือ 1. ต้องมีการสนับสนุนจากค่ายเพลงค่ะ เป็นส่วนผลักดันเลยนะคะ ที่จะเข้าถึงสื่อวิทยุค่ะ ซึ่งแอดจะบอกก่อนนะคะว่าน้องลิสเนี่ยอยู่ RCA Records เนาะส่วน Maroon 5 อ่ะอยู่ค่ายลูกของ Universal Music นะคะ เรียกว่าเป็นการทำงานข้ามค่ายนะ ซึ่งแน่นอนว่า 2 ค่ายนี้มีอิทธิพลไม่น้อยต่อพวกวิทยุแน่นอน โดยเฉพาะสื่อสถานีใหญ่ๆ นั่นก็คือ iHeartMedia นะคะ หรือว่า Audacy นั่นเอง ซึ่งก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องไปสัมภาษณ์แบบถี่ๆเลยนะคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแหมลลิสาอิทธิพลเบอร์ไหนนะจ๊ะ ซึ่งค่ายเนี่ยค่ะเขาจะส่งโปรโมเตอร์ไป pitch นะคะ กับผู้อำนวยการดนตรีหรือว่า Music Director ของแต่ละที่นะคะ พร้อมข้อมูลก็คือต้องแนบเพลงไปปุ๊บ แล้วก็บอกว่ายอดวิวเท่านี้ TikTok Trend เท่านี้ การพูดถึงบนโซเชียลตอนนี้กระแสประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงค่ะ ต้องมีการส่งยอดบน Spotify YouTube Apple Music อีกนะคะ มีผลโดยตรงเลย ถ้าเพลงกำลังติดชาร์ตหรือยอด stream สูงๆค่ะ ก็จะทำให้Music Director เนี่ยสนใจ แล้วก็หยิบมาเลือกเปิดด้วยนะคะ และข้อนี้น่าสนใจสุดๆค่ะ และอาจเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่พี่อดัมของเราเลือกน้องลิสนะคะ และคำตอบมีคนเดียวเท่านั้นคือลาลิสา เพราะว่าเพลงค่ะต้องกลายเป็นไวรัลบน TikTok ด้วย ถึงจะถูกจับตามองเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เลยต้องเลือกเจ้าแม่ IT คนเดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่งศิลปินอย่าง Maroon 5 นะคะ หรือว่าน้องลิสเนี่ย ก็มีทั้งชื่อเสียงทั้งในฐานะ Blackpink แล้วก็ในฐานะของลาลิสาด้วย ก็จะมีน้ำหนักมากๆเลยในการเจรจาเปิดเพลงตั้งแต่วันแรก แอดบอยเขาเรียกว่า Debut Ad ก็คือเปิดวันแรกเลย
ใช่แล้วก็คือก็เรียกว่าแอดกิฟส่งมาเนี่ยไม่ถามแอดเลยนะฮะอยู่ๆก็โยนมา
แกเห็นแอดโป้ยนอนฟังเพลินเลย
ไม่แอดกิฟจะถามเรื่องอะไร
เปล่าก็จะบอกว่าอิทธิพลของน้องลิสกับคุณอดัมเนี่ย จริงๆอ่ะไม่ต้องมาดูยอดสถิติอะไร ค่ายหรือว่าสถานีเปิดวันแรกแน่นอน
ถูกต้องคือส่วนตัวมองว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้แอบมองมุมกลับจากแอดกิฟนิดนึงใช่ไหมแอดกิฟมองว่าจริงๆเนี่ยมันต้องมีกฎเกณฑ์มีการผ่านเกณฑ์ต่างๆนานาแอดเชื่อว่าตั้งแต่สมัยก่อนที่ทำงานกันเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่ายุคสมัยเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนแอดว่ามันก็มีการเปลี่ยนนิดหน่อยอาทิเช่นตัวคลื่นวิทยุเองเนี่ยแอดเชื่อว่าความนิยมในการรับฟังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบสูงเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะงั้นแอดเชื่อว่าเขาเปิดบ่อยๆเป็นข้อดีสำหรับเขาเพราะว่าแน่นอนว่าคุณอดัม maroon5 กับ Lisa เนี่ยดึงคนได้มากมายมหาศาลอยู่แล้ว แล้วก็แอดเชื่อว่าถ้าแบบเขาเปิดบ่อยๆเนี่ยคนที่เขาแบบขับรถหรือเขาอยู่บ้านฟังเพลงเนี่ยพอเปิดเจอเนี่ยเขาต้องหยุดฟังแน่นอนแล้วก็มันทำให้กระแสหรือว่าเรตติ้งของเขาเนี่ยดีขึ้นด้วยแอดกิฟ
จริงอย่างที่แอดโป้ยพูดเลยนะคะ
อันนี้เป็นมุมมองแบบว่า new school เมื่อกี้เป็น old school
มองกลับ มองกลับ ก็คือจริงๆมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่างที่เล่ามาทั้งสองแบบเนี่ยถูกแล้ว
คนละแบบยุค ใช่กล้วยพึ่งเรือ
แต่ในมุมแอดโป้ยก็คือสถานีวิทยุก็ได้กระแสไปด้วย ถ้าเปิดเพลงน้อง
อยากเปิดอยู่แล้วอยากให้มาเสนออยู่แล้วแล้วก็มีความต้องการที่จะให้มานำเสนอเพื่อที่จะอยากเปิดให้เร็วที่สุดเพราะคลื่นวิทยุเองก็ต้องมีการแข่งขันเหมือนกันอย่างคลื่นในบ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยเพลงใหม่ออกมาดีเจก็พูดนะว่าเนี่ยเอ้ยเพลงใหม่ของน้องมาแล้วแต่ว่าเพลงอ่ะยังไม่ถูกเขาเรียกว่าส่งมาให้เปิดอ่ะ
เนาะ แต่คราวนี้ค่ะเรามาดูในหลักของการตลาดวิทยุกันอีกสักนิดนึงว่าไงแอดโป้ยสะกิดไม่เลิก
ไม่อยากจะ
หยุดเอาขาหน้าสะกิดมีอะไรก็พูดว่ามา
โอ้โห อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคลื่นวิทยุอะมีการแข่งขันสูงนะครับเพราะว่าคือกว่าจะได้เปิดเพลงเท่าที่แบบเท่าที่มีความพอรู้มาบ้างอะนะคือเขาต้องรอนะฮะไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยเพลงออกวันแรกทุกคนเปิดได้เลยมันไม่เหมือนกับสตรีมมิ่งไงเพราะงั้นแต่ละคลื่นมันได้ไม่พร้อมกันใครได้ไปก่อนก็ถือว่าสามารถที่จะไวรัลได้ก่อนชาวบ้าน
เดี๋ยวนี้เขาเปิดออนไลน์เขาไม่ได้เปิดแผ่นแล้วใช่ป่ะ
ใช่เขาสตรีมมิ่งกันแล้วแอดกิฟไม่เหมือนยุคแอดกิฟที่ฟังซาวเบานะ
เทปตลับแช่ตู้เย็นกันเลย
แช่ทำไมอะ
ไม่ใช่แอดโป้ยเขาไม่รู้เรื่องค่ะทุกคนเขาไม่มีความรู้รอบตัวนะคะผ่านไป มาข้อต่อไปนะคะของการทำการตลาดเนาะวิทยุนะคะเขาเรียกว่า Radio Promotion Budget นะคะค่ายเพลงก็มีการใช้งบโปรโมทเพื่อสถานีเนี่ยในการทดลองเปิดเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากผลโหวตของคนฟังแล้วก็การขอเพลงซ้ำๆด้วยนะคะถ้าเพลงได้ผลตอบรับดีสถานีก็จะเพิ่มจำนวนรอบเปิดแต่แอดบอกเลยว่ารอบนี้ไม่น่าต้องใช้งบโปรโมทอะไร ซึ่งแนวโน้มนะคะที่ค่ายใหญ่เนี่ยจะได้กำลังก็คือได้ Airtime นั่นเองนะคะเพราะว่ามันเรื่องของความสัมพันธ์ทางธุรกิจด้วยเนาะคราวนี้ค่ะการเปิดเพลงเนี่ยนะคะมันก็จะมี Impact Date นะคะก็คือวันที่ค่ายตั้งใจส่งเพลงไปให้สถานีเปิดเลยแล้วก็มี Most Ad นะคะหมายถึงเพลงที่สถานีเลือกเปิดมากที่สุดในสัปดาห์นั้นค่ะแล้วก็มี Spin Count ด้วยก็คือจำนวนครั้งที่เพลงเนี่ยถูกเปิดในแต่ละสัปดาห์นะคะซึ่งใช้เป็นหนึ่งในเกณฑ์ของ Billboard นะคะแล้วก็ Media Base Chart ด้วยเพราะฉะนั้นจะได้ขึ้น Billboard หรือเปล่ามันอยู่ที่ Spin Count ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งสรุปก็คือถ้าจะได้เปิดเพลงในวิทยุอเมริกานะคะไม่ใช่แค่เพลงดีแต่ต้องมีแรงหนุนจากค่ายบวกกับกระแสด้วยนะคะ connection ต่างๆรวมไปถึงอย่างที่บอกตอนนี้เขาใช้โซเชียลในการตัดสินใจในเมื่อน้องบุกตลาด TikTok ได้ขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นยอดโหดอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งถามว่าน้องเนี่ยบุกตลาด TikTok ได้มากแค่ไหนนะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะคือยอดไลค์วิดีโอของน้องลิสนะคะที่โปรโมท Priceless บนบัญชี TikTok ของน้องเนี่ยนะคะถูกยอดไลค์ค่ะเกิน1ล้านครั้งภายในเวลาแค่แวบเดียวเท่านั้นนะคะรวมไปถึง #Lisa บน TikTok ค่ะที่มียอดเข้าชมก็คือ181หน่วยเป็นอะไรรู้ไหมแอปเปิล
อะไรเอ่ย
พันล้าน
โอ้โฮ
181.3 พันล้านครั้งค่ะ
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงทั้งหมดแต่ว่าเป็นแค่ช่วงต้นๆใช่ไหม
โดย ช่วงเวลาที่ปล่อยเพลงนี้
อา แต่เพราะว่ายอดเนี่ยมันไม่ real time อยู่แล้วเอ๊ยมันต้องแบบขยับไปเรื่อยๆอยู่แล้วอา
ถูกต้อง ถูกต้อง อันนี้คือหมายถึงพอปล่อยเพลงนี้ปุ๊บกระแสบน TikTok ก็คือมี
ประมาณนี้อา
#Lisa บน TikTok นะคะก็คือ 181.3 พันล้านครั้งก็คือเป็นของแอดไป100กว่าล้านพันครั้งละ
ใช่
บน TikTok นะคะแอดทำคลิปน้องเยอะมากนะคะโดยเพิ่มขึ้นถึง253ล้านครั้งภายในเวลาแค่14ชั่วโมงเท่านั้นนะคะโอ้โหคือยอดดุอะยอดดุขนาดนี้ก็ต้องพาพี่อดัมไปแบบ
โอ้โฮ ไปไกลเลยอะ
โอ้โหรับรางวัลเพลงแห่งปีแล้วหรือเปล่าอะนะคะ
Comeback แบบ comeback แบบสวยๆเลย
ถูกต้องซึ่งอันนี้เมื่อกี้เห็นข้อมูลแวบๆใน Apple ว่าอันนี้เป็นการทำสถิติได้แรงที่สุดของ Maroon 5 ที่เขาเคยทำได้เลย
ตั้งแต่ทำเพลงมาเลย
ตั้งแต่ทำเพลงมาเลยนะคะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่คุยกันไปเนาะเรื่องยุคสมัยมันเปลี่ยนด้วย
อา
Maroon 5 ยุคแรกๆอาจจะไม่ได้วัดจากการสตรีมมิ่งเท่ากับยุคปัจจุบันด้วย
อาจจะเป็นยุคขายซีดีขายเทปแบบ Ad-lib ไงอีกแบบหนึ่ง
ใช่เหมือน Apple เนี่ยเขาจะเก็บพวกซีดีพร้อมลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ฝันเขามีตั้งแต่เขาฟังตั้งแต่แผ่นเสียงอะ
อา
Apple มีแผ่นข้างใช่เปล่า
ไม่มีโตมาก็อัลบั้ม L แล้วตัว L แล้ว
<laughs> โอเคนะคะทุกคนเราทำร้ายกันไปก็ไม่มีใครดีขึ้นนะคะสำหรับเวลานี้นะอ่ะประมาณนี้ใครทันฟังยุคไหนบ้างเทปตลับ CD สตรีมมิ่งอ่ะหรืออะไรก็ลองเล่ากันมาหน่อยแลกเปลี่ยนกันละกันนะคะวันนี้ขอจบประมาณนี้ก่อนว่าไม่แปลกที่น้องลิสจะเป็นคำตอบสุดท้ายให้กับเพลง Priceless และก็ต้องเป็นคำตอบเดียวด้วยที่จะพาเพลงนี้ประสบความสำเร็จอ่ะแอดโป้ยบอกลาแฟนเพจแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า